มีใครมั่งดาราขอคิวแล้วไม่ยอมมาใครใคร มีใครไหมขอไปไปบอกคิวไม่ไม่ว่างมีไหม ไอ้แจ็คแฟนฉันเมื่อก่อนก็เป็นเพื่อนกัน บอกว่าไม่ทิ้งกันพอได้งบทำหนังเป็นผู้จัดไม่ชวนกูเลย
มีแต่มาริโอมีแต่พี่หม่ำมีแต่พี่แจ๊คกับกูไม่เอาเลยมึงไอ้แจ๊ค ไม่เอาวิ่งไม่แตกเลย
ดวงดวงแข็ง อุ้ยไม่โดน น้องแข่งกับพี่มาใครแม่นกว่ามา มามามาคนลูกคนลูกมามามา มา
ออกไกลขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่เลย
หนูจะปาถึงไหมอ่ะ
ถึงไหม
มันไกลไป
อ่ะลองลองตรงนี้แหละ อ่าพร้อมกันไหม
ให้หนูปาพร้อมกันเลยเหรอพี่จะปาโดนหนูหรือปาโดนนั่น
อ่ะลองเลย หนูลองหนูหนูลองใกล้ๆหนูลองหนูลอง
ให้หนูปาก่อน
อ่ะหนูลองใกล้ๆ ใกล้กระเด็น
นี่ตรงนี้ไม่กระเด็นตรงนี้ไม่กระเด็น
โอ้ย เอ้ย ไปเทมีพี่ดังแบบเมื่อยเมื่อยเมื่อยว่ะเมื่อยว่ะแขนแขนกระตุกอะ แล้วลองเลย
มันปาแรงเกินอ่ะมันไกลเกิน
เชื่อ แขนกระกระตุกเลยอะ